สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้าน Cutie Alpha Shop นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาอัดคลิปเกี่ยวกับวิธีการใช้สินค้าต่างๆ ให้ดูกันนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนละถามมาวิธีใช้ตัวนี้เป็นยังไงคะอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราไปเรียนเราตอบไม่ทัน เราก็เลยมาอัดคลิปดีกว่า เพราะว่าลูกค้าบอกว่าถ้าอัดคลิปหนูสงสัยหนูมาดูเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราก็จัดให้โอเคนะคะ ต้องบอกว่าแม่ค้าร้านนี้มี2คนนะคะ ก็คือมีเราแล้วก็อีกคนนึงนะคะ ก็เรียนทั้งคู่นะ ก็จะผัดกันมาตอบนะคะ ยังไงก็เข้าเช็คทุกวันนะคะ สงสัยอะไรสนใจสอบถามอะไรก็ถามได้หมดเลยนะคะ โอเคไหม บางทีเขาตื่นเต้นเขาพูดผิดเขาขอโทษล่วงหน้าเลยนะคะ โอเคไหม ค่ะงั้นก็ไปเริ่มตัวแรกเลยแล้วกันนะคะ ที่มาร์กหน้าใสปิ๊งข้ามคืนนะคะ อันนี้เป็นสินค้าที่เราใช้บ่อยมากใช้ประจำนะคะ คือแบบติดมากๆอ่ะ ก็เลยแบบอยากจะแนะนำต่อ ก็แนะนำตลอดนะคะ ใครที่อยากหน้าใสก็แนะนำมาร์กตัวนี้นะคะ แล้วก็วิธีใช้มันมีอยู่ว่าถ้าใครมีสครับนะคะ ให้สครับผิวหน้าก่อนโดยเริ่มจากการล้างผิวหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็สครับผิวสครับเบาๆนะคะ วนเบาๆเท่านั้นนะ แล้วก็ล้างออก แล้วทีนี้ก็ใครที่มีเซรั่มต่างๆนะคะ ทาก็ทาได้เลย ก็คือหลังล้างหน้า เสร็จแล้วใครมีโทนเนอร์ก็เช็ดโทนเนอร์ก่อน แล้วก็ทาเซรั่มต่างๆ ให้ซึมเข้าผิวหน้าในการวันไหนที่เราจะมานะคะ เราจะไม่ทาครีมนะคะ เพราะว่าถ้าเราทาครีมอะมาร์กมันจะไม่ซึมเข้าไปในผิว โอเคนะ หลังจากนั้นนะคะ พอเซรั่มซึม ถ้าสมมติจะนอนเลยนะคะ ก็มาร์กได้เลย ลืมบอกนะคะว่ามาร์กนี้แนะนำให้แช่ตู้เย็นนะคะ เพราะมันจะทำให้รู้สึกเย็นสดชื่น กระชับรูขุมขนนะคะ โอเคไหม ก็ถึงไหนแล้วนะ พอถ้าใครจะนอนก็คือมาร์กเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่นอนเนี่ยแบบอาบน้ำก่อนทาเซรั่ม แล้วแบบอยากจะเล่นเฟซอยากจะทำอะไรนู่นนี่นั่นก่อนนะคะ ก็อย่าเพิ่งมาร์กให้เอามาร์กแช่ไว้ในตู้เย็นก่อนจะนอนเท่านั้นนะคะ เราถึงจะมาร์กเพราะว่ามาร์กตัวนี้ใช้มาร์กก่อนนอนแล้วนอนเลย โอเคไหม เพราะว่าถ้าสมมติว่ามาร์กแล้วมาทำอย่างอื่นเนี้ย บางคนอาจจะรู้สึกเหนียวเนอะหนะแต่คือของเรามันซึมเลยอะค่ะ คือทาปุ๊บทิ้งไว้สักพักมันก็จะซึมเข้าผิวหมดเลยนะคะ ก็เหมือนจะทาครีมปกติ แต่มันคือครีมมาร์กวิตามินเข้มข้นนะคะ คือเป็นวิตามินเข้มข้นจริงๆนะคะ ยังไงก็ลองใช้ดูนะ พอมาร์กเสร็จใช่ไหม พอเรานอนตื่นเช้ามาแล้วเราค่อยมาล้างนะคะ ส่วนวิธีใช้นะ1กระปุกขนาด 5 กรัมนะคะ ใช้ได้ 3 วันนะคะ ก็คือควรที่จะมาร์กหนาๆกะปริมาณให้พอกับ 3 วัน พอมันหมดพอดีเราจะสังเกตเห็นผลได้ชัดเจนนะคะ ส่วนบางคนที่แบบมาร์กบางๆเป็นการบำรุงหน้าไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ แต่จะเห็นผลช้ากว่าการมาร์กแบบหนาๆ3 วัน โอเคนะ ใครสงสัยอะไรสอบถามได้นะคะ ก็ร้านเราก็มีสครับแจกเป็น tester ด้วยนะคะ ก็ตามโปรโมชั่น ส่วนใครที่แบบชื่นชอบสครับก็สอบถามซื้อแยกได้นะคะ ก็ขนาดเท่ากับมาร์กนี้นะคะ โอเคไหม โอเค ต่อไปเป็นตัวที่2 เป็นเซรั่มละลายสิว สังเกตไหมว่ามันจะมีเนี่ยตะกอนแยกกับชั้นน้ำนี้นะคะ เป็น BHA 2% นะคะ ในการใช้ในการละลายสิว ก็คือปกติเนี่ย AHA กับ BHA มันต่างกัน AHA จะช่วยให้หน้าใส ส่วน BHA เนี่ยมันจะเป็น ตัวที่สามารถซึมผ่านผิวหนังและละลายไขมันได้นะคะ คือซึมผ่านไขมันได้ มันก็เลยช่วยละลายไขมันได้ ก็เลยทำให้ไขมันเนี่ยนิ่มลง ซึ่งถ้าใครเป็นสิวอุดตัน สิวเสี้ยน สิวหัวดำ หรืออะไรแบบเนี้ย มันจะนิ่มลง และ อย่างสิวเสี้ยนเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปนะคะ ส่วนสิวอุดตันหัวมันจะนิ่มลง ถ้าใครที่กดสิวอยู่แล้วหรือบีบสิวเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าสิวอุดตันเนี่ยถ้าใช้ตัวนี้ไปสักอาทิตย์ถึง2อาทิตย์แล้วมาบีบเนี่ยมันจะออกมาง่ายมากนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากมีรอยด้วยเนี่ยก็มาร์กต่อเลยนะคะ รอยก็จะจางไวมาก ก็เท่ากับแบบแผลเป็นเราแทบจะไม่มีเลย โอเคไหม ส่วนวิธีใช้ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น เห็นไหมมันมีตะกอนแยกอยู่ ตะกอนนี้เป็นส่วนผสมวิตามินที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ ก็จะไม่เกี่ยวกับว่ามันเสียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเราก็ปลอดภัยนะคะ รับจากแลบโดยเฉพาะนะ วิธีใช้นะคะ เราก็เขย่าก่อน แบบนี้ เขย่าให้มันเข้ากัน ไม่ใช่เขย่าแรงๆนะคะ ค่อยๆเขย่าแบบนี้แบบนี้ โอเค แล้วเราก็ ใช้ ประมาณ2หยดนะคะ ใน1อาทิตย์เนี่ยให้ลองใช้ก่อน2หยด แล้วสังเกตหน้าว่าสิวอุดตันดีขึ้นไหม นิ่มลงไหมนะคะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นหยดเดียวนะคะ เพราะใช้เยอะไปก็เปลือง โอเคไหม ก็ ทาให้ทั่วหน้าพอนะคะ ไม่ได้ว่าโบกอย่างหนานะคะ ส่วนใครที่สิวเสี้ยนเยอะก็เน้นบริเวณสิวเสี้ยนด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่า เรานี้บางทีสิวเสี้ยนมันหลุดออกมาเองเลยนะ โอเค ตัวนี้คือใช้ดีมากๆ ใครที่มีสิวอุดตันแนะนำเลย เพราะเราก็แบบเมื่อก่อนเรามี แล้วเราก็มาติดใช้อันนี้เราก็ไม่มีเลย โอเคไหมคะ สิวก็ไม่ค่อยขึ้นด้วย ยกเว้นตอนสอบที่ผ่านมาคือนอนดึกมาก แล้วสิวขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็แบบช่วยป้องกันสิวด้วย โอเคไหมคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ เป็นเซรั่มคริสตัลนะคะ เซรั่มคริสตัลไวท์เซรั่มตัวนี้จะทำให้หน้าใสแล้วก็คุมมันนะคะ ก็ตอนนี้ก็ของใกล้จะมาแล้วด้วย วิธีใช้นะคะ ก็ ใช้ต่อจากนี่เลย เซรั่มละลายสิว ลืมบอกเซรั่มละลายสิวใช้เป็นตัวแรกหลังจากล้างหน้าเลยนะคะ ถ้าใครใช้มาก็หลังล้างหน้ามาเสร็จก็ทาเซรั่มละลายสิวก่อน แล้วถ้ามีเซรั่มนู่นนั่นนี่ก็ค่อยทาต่อนะคะ แล้วก็ ต่อจากเซรั่มละลายสิวนะคะ ก็จะเป็นเซรั่มคริสตัลหน้าใสนะคะ ซึ่งก็ ลักษณะก็เบาบาง เป็นลักษณะน้ำเป็นหยดนะคะ แล้วก็ใช้ประมาณ 2-3 หยดนะคะ เท่านั้น แล้วก็ทาทั่วหน้ารอมันซึมเท่านี้นะคะ ใช้เช้าเย็นเลย ส่วนเซรั่มละลายสิวก็ใช้เช้าเย็นนะคะ ก็ จะช่วยคุมความมันกระชับรูขุมขนลดรอยแดงจากสิวนะคะ ตัวนี้ก็นำเข้ามาจากญี่ปุ่น ส่วน ระยะเวลาการเห็นผลนะคะ สังเกตได้จากครั้งแรกที่ใช้เนี่ย ความมันจะลดลง แล้วก็ทาแป้งติดได้ดีขึ้นนะคะ อยากรู้ต้องลองนะ อันนี้ของใกล้จะเข้าจากญี่ปุ่นแล้วนะคะ มันขาดตลาดเป็นเดือนกว่าเลยอะรู้สึกแบบ อันนี้หมดแล้วหมดแล้ว อยากได้มาก มันหมดแล้วก็รอของพร้อมลูกค้านะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นสบู่ก่อนละกัน นี้เป็นสบู่ส้มไม่ได้ก้อนเล็กขนาดนี้นะคะ อันนี้เป็นก้อนที่เราตัดใช้เอง ปกติมันก็ก้อนใหญ่กว่านี้อ่ะ ประมาณ 90 กรัมหรือ 100 กรัม ขนาดประมาณนั้นนะคะ 100 กรัม ก็ใหญ่ประมาณนี้ โอเคนะคะ อันนี้ให้ดูร่องรอยเราใช้เองจริงๆ ดูสิ อันนี้ใช้เองนะคะ ก็สบู่ส้มก็ล้างหน้าปกตินะคะ ส่วนใครที่ผิวหน้าแห้งมากๆเลยเนี่ย แห้งมากๆเลยเนี่ย แนะนำให้ฟอกแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเผื่อบางคนเนี่ยใช้แล้วแบบผิวหน้าแห้งหรืออะไร เพราะว่ามันเป็นวิตามินซีเข้มข้นสูงมากนะคะ ส่วนใครที่ผิวหน้าปกติก็ฟอกปกติธรรมดารู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ว่าหน้าจะใสขึ้น โอเคไหม ก็ตัวนี้ใช้แล้วน่าจะใสแล้วก็ช่วยลดสิวอักเสบนะคะ แล้วก็ฝ้ากระจะจางลงนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นส้มมากๆ อันนี้เราใช้มาได้นานแล้วอยู่ เอ้ย นานอยู่แล้ว โอเคไหมคะ โอ้ยพูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ย ยังไงใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ ตัวนี้คือใช้ดีมากๆนะคะ มีคนรับไปขายเยอะมากเลย ส่วนตัวต่อไปนะคะ นี่เลย เป็นโดสผิวขาว เราเคยบอกไปทีนึงแล้วมั้งตอนที่แนะนำเกี่ยวกับสินค้าภายในร้านนะคะ อันนี้ก็จะบอกอีกทีก็ได้ เป็นวิธีใช้โดสผิวขาวนะคะ ก็อย่างเช่นเราบีบครีมมาใส่มือเพื่อสำหรับทาแขนหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็หยดโดสลงไป 1-2 หยดนะคะ แล้วก็ทาแขนหนึ่งข้าง ส่วนอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกัน แขนขาตัวก็ทำเหมือนกันนะคะ อย่างตัวบริเวณตัวเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยังไงอะใหญ่ กว้างกว่าบริเวณอื่น แล้วก็สัก 2-3 หยดอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ทั่วตัว ห้ามใช้เพียวๆ ห้ามใช้ทาหน้า ห้ามผสมกับครีมที่มีส่วนผสมกันแดดนะคะ โอเคไหม ก็โดสตัวนี้นะคะ มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในโลชั่นนะคะ แล้วก็ถ้าใช้เพียวๆเนี่ย มันอาจคือมันเข้มข้นมากค่ะ มันเลยใช้เพียวๆไม่ได้ โอเคไหม ลูกค้าบางคนถามแบบมันขาวหนูใช้เพียวๆได้ไหมพี่ หนูแบบชอบมากอะไรอย่างนี้ ใช้ไม่ได้นะจ๊ะ ก็ผสม อย่างน้อยก็ผสมครีมบำรุงผิวหน่อยเนาะ ให้ผิวได้แบบรับการบำรุงด้วย แล้วก็อันนี้ก็ช่วยฟื้นฟูด้วยนะจ๊ะ อันนี้ปลอดภัยนะจ๊ะ มีสารปลอดภัยมาด่า เอ้ย อันนี้ปลอดภัยนะจ๊ะ มีสารอันตรายมาด่าแม่ค้าได้เลย โอเคไหม เขาพูดผิดอีกแล้วว่า ขอโทษนะ แต่นี่มัน 9 นาทีแล้วแบบขี้เกียจอัดใหม่มากๆ โอเคนะ อันนี้นะ โดส ส่วนตัวต่อไปนะคะ เป็นครีมรักแร้ขาวนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ทาเฉพาะกลางคืน แล้วมันจะคุมเหงื่อยันกลางวันแบบทั้งวันเลยอะไม่มีกลิ่นตัวรักแร้ขาวขึ้น ตุ่มไก่หรืออะไรเงี้ย ก็จะลดลงด้วย เราเป็นคนชอบถอนรักแร้มาก แล้วเราแบบเป็นตุ่มไก่อะไรอย่างเงี้ย พอเราใช้ตัวนี้นะ เหงื่อก็ไม่ค่อยออก กลิ่นตัวไม่มี แล้วก็ตุ่มไก่ ลดลง ตอนนี้จะเนียนแล้วค่ะ โอเคไหม เนื้อข้างในเป็นยังไง เผื่อใครสงสัย เนื้อข้างในเป็นสีเหลืองๆ จะหมดแล้วอะ จะหมดแล้วอะ เดี๋ยวเราไปหยิบ กระปุก อีกกระปุกหนึ่งมาให้ดู รอแป๊บนึงนะ มาแล้วจ้า อันนี้นะคะเป็น นี่เนื้อครีม มันจะเป็นแบบสีเหลือง ไม่ใช่พวก ไพลหรืออะไรนะคะ มันเป็น AHA อ่ะ ช่วยผลัดเซลล์ผิว แต่ว่ารักแร้ไม่ลอกนะคะ ยืนยันได้ว่าปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีเลขที่จดแจ้งด้วย โอเคไหม ยังไงก็ใช้ได้นะจ๊ะ 5 กรัมนี่ใช้ประหยัดมากเลยนะ เพราะว่าใช้แค่ตอนกลางคืนแล้วก็ทานิดเดียว ทารักแร้ไม่ได้ทาหน้า มันก็เลยหมดช้า โอเคไหม รักแร้เขาไม่ได้ใหญ่เท่าหน้า ดูหน้าเขาบานมาก <laughs> โอเคไหม ใช้ได้ประมาณกี่เดือนก็ประมาณเดือนกว่าเลยนะจ๊ะ ตัวนี้นะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นลิปปากชมพูนะ อันนี้เราก็ใช้มาได้สักพักแล้วอ่ะ แล้วเรารู้สึกชอบมาก มันไม่ใช่ลิป มันเป็นครีมปากชมพูเลยแหละ มันเป็นลักษณะครีมนะคะ มันเป็นครีมสีชมพู ทาเพื่อที่จะให้ ปากชมพูแล้ว บางคนเนี่ยที่ไม่เคยผัดเซลล์ผิวที่ปากนะคะ ปากจะลอกเวลาทาอันนี้ ซึ่งเราไม่เป็น เพราะว่าเรามีเคล็ดลับการใช้ก็คือถ้าเราทาตัวนี้ก่อนนอน อันนี้ใช้เฉพาะก่อนนอนเท่านั้นนะคะ เพราะว่ารสชาติมันอาจจะแบบ ถ้าใครแบบเผลอเอาลิ้นไปโดนนิดนึงเนี่ยจะรู้สึกแบบอีรสชาติอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก็คือก็ลิปไม่ได้ให้กิน <laughs> โอเคไหม ก็คือว่า พอเราทาตัวนี้ไปสักพักรอสักประมาณ1นาทีหรือ30วิสักพักมันจะซึม แล้วเราก็มีลิปมันลิป บาล์มอะไรปกตินะคะ ตอนกลางคืนเราก็เอาลิปบาล์มทาต่อเพื่อกักเก็บความชุ่มชื่นนะคะ ตื่นเช้ามาปากก็จะชุ่มชื่น แล้วอันนี้ก็ซึมไปโอเค ปากก็จะไม่แห้งไม่ลอก ส่วนเวลาแปรงฟันนะคะ เราก็จะแนะนำว่า ให้เอาน้ำเนี่ยพรมปากก่อน แล้วเราก็ใช้นิ้วถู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 จน หนังเซลล์ผิวเก่ามันหลุดออกเสร็จแล้ว แล้วก็ตามด้วยแปรงสีฟันขัดเบาๆนะคะ หลังจากนั้นก็จะรู้สึกได้ว่าปากเราจะเริ่มชมพูขึ้นเรื่อยๆ โอเคไหมคะ ตัวนี้ใช้เฉพาะกลางคืนนะ อย่าลืมนะ ค่ะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ เป็นคอลลาเจนนะ คอลลาเจน อันนี้เรารับจากแลบนะคะ มีอย.
ไม่มีสารอันตราย แต่ว่าแลบจะให้มาทำแบรนด์เอง แต่ว่าเรายังไม่อยากทำแบรนด์เอง เพราะว่าตอนนี้แบรนด์แบบคอลลาเจนมันก็เยอะมากแล้วอะแล้วเราก็แบบไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าแบรนด์คอลลาเจนมันเยอะมาก ทำไปก็แบบชื่ออะไรอย่างนี้เราขี้เกียจตีตลาดด้วยอะเออแบรนด์มันเยอะเราไฟไม่ไหว เราก็เลย รับจากแลบมาแล้วเราก็เลยขายได้ในราคาที่แบบต้นทุนเลยอะตัวนี้แบบเรากินเองด้วย เราก็เลยขายแม่งราคาทุนเลยละกัน <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคไหมก็ เป็นคอลลาเจนลักษณะเป็นเม็ดนะคะ นี่เป็นแคปซูลแบบนี้ กินได้2อย่างกินทั้งเป็นเม็ด แล้วก็แบบชงก็ได้นะคะ แต่รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน ก็ถ้าแบบชงนะคะจะมี2สูตร ทั้งแบบชงแบบทานเม็ดเลยนะคะ มี2สูตรคือถ้าทาน2เม็ดเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวผิวเหลืองอยู่แล้ว แค่อยากบำรุงผิวให้แลแบบผิวขาวใสเต่งตึงและชุ่มชื่นนะคะ ก็ทาน2เม็ดต่อวันนะก็แนะนำให้กินตอนท้องว่างและแนะนำเป็นตอนก่อนนอนจะดีมากนะคะ ส่วนถ้าสูตรที่2จะเป็นสูตรโอเวอร์โดสเลยนะคะ ก็คือสำหรับคนที่มีผิวคล้ำ หรือคนที่อยากฟื้นฟูผิวแบบจัดหนักเลยนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย4แคปซูล โอเคไหม4แคปซูล ถ้าชงก็ชงใส่น้ำปกตินะคะ เราชงใส่ขวดน้ำยกตัวอย่าง เราชงใส่ขวดน้ำ เราใส่น้ำประมาณนี้เองอะไม่ถึงครึ่งอะโอเคไหม ก็แล้วก็จัด4เม็ด เราจัด4เม็ดเลยอะเพราะเรานอนดึกอ่านหนังสือดึกนะคะ เราเลยต้องหาตัวช่วย อันนี้ก็มาแนะนำกันนะคะ ก็คือแบบขายราคาทุนแนะนำกันเลย เพราะว่ามันได้ผลอะเรานอนดึกแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเรากินตัวนี้แล้วเราก็สดชื่นนะคะ แล้วหน้าไม่ค่อยโทรม โอเคไหม อันนี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับสินค้าร้านเรานะ ส่วนใครสงสัยอะไรตรงไหนแล้วเราก็ พูดผิดพูดถูกบ้างล่ะขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆ เพราะว่าบางทีก็เบอร์ด้วยนะคะ แล้วก็รีบพูดมาก เพราะว่าตอนนี้คลิปก็14นาทีกว่าแล้วไม่รู้จะอัพได้ไหมด้วยอะยังไงก็ ขอบคุณที่ฟังนะคะ ยังไงใครสนใจสินค้าตัวไหนก็สอบถามมาได้นะคะ โอเคไหม ขอบคุณมากนะคะ